สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราสู่Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับพี่เอิร์ธเอง สวัสดีจ้า ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็อยู่กับทุกๆคนเลยนะคะ เยอะมาก นับไม่ถ้วนเลยค่ะ ก็เราจะมาเล่น pet story ใน Roblox กันค่ะ
3 2 1
วิ่งเข้ารถคันนี้ เข้าคันนี้ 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 เข้าคันนี้เร็วๆ
คนแล้ว
ครบสิหนูว่า
แฟนสองครับ
พี่อินสามดิ
ครบครบพี่ครบครบครบ
หนูสี่
ครบแล้วพี่ครบแล้ว ครบแล้ว พี่
เย้
แอมแบร์ห้า
รถเก็บขยะมาเก็บพวกเราเหรอ
ไม่มีใครแล้วพี่เอิร์ธครบแล้ว
ครบแล้ว โอเค เราไม่ทิ้งใคร
กว่าจะครบ อย่าตายขอร้องครั้งนี้อย่าตาย
อันนี้คือ
อย่าตายนะทุกคน สู้
อย่างเดียวอะ
เฮ้ย พวกเรามาถึงสถานรับเลี้ยงแล้ว อย่าลืมนะ อ่านเนื้อเรื่องด้วยรอบนี้เดี๋ยวพี่อ่านให้ปุ๊บห้อง
เอ้
สวัสดี
ย
พวกเธอเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เหรอ
ใช่
ฉันชื่อแคเลน่านะ ไม่แน่ใจอ่านนี้ป่ะ
เออ
อันนี้อ่านไม่ได้เดี๋ยวอะ
ทุกคนรีบเก็บอาหารกันเถอะ
ยินดีที่ได้พบนะจ๊ะ
ตุนเสบียงกัน
นี่คือที่ที่มนุษย์เรียกว่า ที่รับเลี้ยง ศูนย์รับเลี้ยง ฉัน ที่นี่คือที่ที่ซูซี่จะเราเอาพวกเรามาเลี้ยงแล้วก็เรามีคนมารับ ช่วยพี่ด้วยพี่ติดกรงอ่ะ
พวกเราจะ
ใครก็ได้เปิดประตูให้ที
ไม่เหนื่อย
อ๋อ ได้แล้ว
ไปด้วย อ่านอ่านอ่าน
อ่ะ เฮ้ย มนุษย์กำลังมาแล้วนะ
อยู่ด้านหน้า อยู่ด้านนี้
มนุษย์เป็นสิ่ง
ไม่ใช่ มนุษย์มันน่ารังเกียจ
นั่นคือไอตัวที่ดุที่สุด นั่นแหละ ไอตัวที่ดุที่สุด
ไป Stay away
ไม่ต้องอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ลูกพี่ไปได้
เก็บอาหารเต็มหลอดแล้ว
แกก็ต้องที่
พวกนายต้องอยู่ที่นี่ตลอดกาลเหมือนฉัน
ไปสม
อยู่ที่นี่ตลอดกาลเหมือนฉัน ฉันได้ยินว่าจะมีคนมาเอาเขานะ โอ้ เดี๋ยวนะ
ไม่อยากพูดไม่อยากพูด
ไม่อยากพูดอะไม่อยากพูดอะขอโทษนะ ไม่พูด
ว่าอะไรเหรอ
เอาใครมันเอากระดูกมาใส่ตรงนู้น
แต่ว่าพวกนายไม่ต้องกังวลหรอก
ลูกแมว
เรื่องนี้เนี่ย ไม่ได้กังวล
ผมไม่ค่อยสนใจ
พวกเราไม่ต้องกังวลจริงๆเหรอ อ่ะเรามามีความสุขกันเถอะ ซูซี่บอกว่าเดินเดินรอบๆที่นี่ได้เลยนะสำรวจได้เลย ได้สำรวจเลยนะ ไปกันเถอะไปหารถเถอะ
คนไปอยู่หน้ารถกัน ตอนนี้หนูอยู่หน้ารถกับไฟดำ
แต่ว่า เฮ้ยคามาแล้วรถมาแล้ว จะมารับเลี้ยงพวกเราแหละ
หนูอยู่ในรถแล้วอ่ะ
พี่ยังไม่อยู่นะ
ไม่หนูเกาะหน้ารถกับ
เจอผมตี
พี่มาห้องลับ
ลิน พี่อิน
เอางี้นะทุกคน
ผมด้วย แล้วก็พี่นัท แล้วก็แอมแปล
พี่ เดี๋ยวรอเขาเรียกชื่อพวกเราก่อนสี่ห้อง
ไปด้วย
ไม่มีใครอ่านเรื่องอีกแล้วอะ
พี่เอิร์ธอ่านหน่อย
อะ
ช่วยด้วยจากรถ
คุณยาย
หนูอยู่ในรถอ่ะ
อย่าเพิ่งเข้าแล้วสิ Good morning จ้า สวัสดีตอนเช้าจ้าเด็กๆ
อยู่ดีๆหนูก็เข้าในรถ
อย่าเพิ่งเข้าสิ รอคุณยายมาเรียกชื่อพวกเราก่อนนะ ฉันชื่อกรูดิส
ช่วยด้วย
แต่ทุกคนสามารถเรียกฉันแกรนนี่ก็ได้นะ คุณยายก็ได้ สวัสดีค่ะ คุณแกรนนี่
ช่วยอยู่ด้วย
คุณยาย สวัสดีค่ะคุณยาย อยากรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวไหนคะ เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังไม่ต้องห่วงทุกคน ฉันใช่ฉันรักสัตว์มาก ดีเลยค่ะ ตาม เดี๋ยวฉันจะ เดี๋ยว
ตามฉัน
ตามฉันมานะคะ
จะแนะนำ
ฉันจะขอแนะนำค่ะ
โอ้ยแหละ
ถึงช่วงแนะนำแล้ว นี่แคริน่า นี่คือแคริน่า
ไม่ได้
บทประมาณว่าแบบ เหมือนคนอ่ะ อาจจะคิดว่าเราต้องจากกันแล้ว
ใช่
แต่ทุกคนก็ไม่ต้องการจาก
เลี้ยง
แต่เขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะเอาทุกตัวเลย
นี่อ้าวเดี๋ยวนี่ พี่ นี่พี่
เออซาซิ
นี่พี่
เออ
เซนซิทีฟ แล้วก็ กินขยะ กินอาหารในขยะ <laughs> นัดต้องใช้พลังงานเยอะมาก แล้วก็
พลังงานเยอะแล้วก็
แล้วก็มีภูมิ
ร้อย คือ เขาต้องหา
ต้องการออกกำลังกาย แล้วก็ แข็งแรงมาก
กันในรถทำไมอ่ะ
แล้วคนนี้ชื่อโทเทป
เอาเป็น เกิดง่ายแล้วก็ชอบกิน
แมทอี กินขยะเหมือนกัน <laughs> นี่โปรตอน
วูดดี้ วูดดี้
ต่อ
นอนตลอดวันแล้วก็
วูดดี้
ออกกำลังกาย
ร้านน่ารัก
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ร้าน
ร้านอองฟอง
มา
ไอ้
เลยก็เป็น
นอนทั้งวันแล้วก็เป็นมิตรมากเลย
อ่ะ
ทำไมแล้วพี่กินขยะอู้คนนี้อู้ คนนี้
ติดเลย ติดเลยรถ
เดี๋ยว
โอ้คนนี้ก็ไม่เร็วนะ ขอตามตรง นี่ต้นข้าวต้นนี้นี่รินโด
อ่าต้นข้าว
เขาจะบอกอะไร
อยู่ตรงคุณยายดีกว่า
แล้วก็กดง่ายกดง่าย
ไม่เป็นไรดีกว่า
โกรธง่ายโกรธใคร
กดง่ายมากเลยค่ะคุณขา
แน
คนนี้แอมแปร์
แอม่แปร
ชอบ แข็งแรงแล้วก็ชอบเล่น
แข็งแรงแล้วก็ชอบเล่น ขี้เล่น พี่อิน
เ
จีน
พี่อิน พี่อิน พี่อิน
เปิดรถ เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายแล้วก็
กดง่าย
หน้าสไลเซอร์
คุยในกลุ่มนะคะ
มีสิ
มันเป็นคนขี้
นี่ เขาถูกร้ายมาก
คุยในกลุ่มนะ
โบตอนจะโทรอย่างนี้ไม่ได้นะลูกเพราะมันจะเป็นการคุยได้แค่คนเดียวเพราะฉะนั้นหนูต้องคุยในกลุ่ม
นี้
ทุกคนหนูอยู่ในรถเลี้ยวอ่ะ
ค่ะ งั้น เอาไปทั้งหมดเลยละกันทั้งหมดดูดีมากน่ารักมากสวยมากอวยตัวเองล้วนๆค่ะใจจริงก็เสียใจแหละที่ต้องแยกจากเพื่อนนะ จะเอาตัวไหนกลับบ้านดีคะคุณยาย
ป่วย
พวกคุณยาวผมมาก
เอาทั้งหมดเลยค่ะ เย้พวกเราไม่ต้องจากกันแล้วทุกคนดีใจอ่ะ
สีฟ้าฟ้า
ดีใจแล้ว
เราได้อยู่ด้วยกันแล้ว
ใช่อยู่ด้วยกันแล้ว
ผมว่าพี่จะไม่ตายเหมือนเทคหนึ่งนะ
พวกเราอ่ะจะอยู่ด้วยกันแล้วนะ ปุ่มปกฟ้าใช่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 กลุ่มนั้นแหละ เฮ้ยทุกคนรีบไปที่รถแกนนี่รถคุณยายเร็ว เร็วเร็วทุกคนตามมาตามมาห้องตามมาตามมาตามมา
แล้วทุกคน ทุกคนหนูอยู่ในรถแล้วอ่ะ
พี่ขึ้นรถแล้วเราเดินทางกลับบ้านแล้วนะเราจะมีบ้านแล้ว เฮ้ย เฮ้ยถึงบ้านแล้วถึงบ้านคุณยายแล้วนี่คือบ้านของเรา
ทุกคนห้ามตายนะ
ห้ามตายเด็ดขาดนะทุกคนห้ามเจ็บป่วยยินดีต้อนรับสู่บ้านจ้าคุณยายบอก สามารถสำรวจบ้านได้เต็มที่เลยนะเด็กๆ
จอหนูบักอ่ะ
อย่าไปเตะมันตอนยินเยอะ คนเลยอย่าไปเตะมันตอนยิน
แล้วก็สามารถไปที่ห้องนอนสัตว์เลี้ยงไปจองที่ได้นะ
บักอ่ะ
เข็ดกันแล้วเข็ดกันแล้ว
นี่ห้องนอนเราเหรอเนี่ยใหญ่ดีจัง เฮ้ยมีมิสตี้ด้วยมิสตี้อ้าวพวกนายเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่เหรอยินดีต้อนรับนะ
สวัสดี
ไอ้แคทไอ้แมว
แมวง้อ
อ้าวฉันเกลียดไอ้นกตัวนี้ มันพูดตลอดทั้งคืนโอเคปะอะไรแบบนี้ปะหรือพี่ไปผิด
ทุกคนคือหนูจอบักอ่ะ
ใช่ค่ะ
แย่แล้วทุกคนจอบัก
ไม่นะ ไม่นะทุกคน
เยอะ
ไม่นะออง
เอ๊ะอะไรนะ
ไม่อองอย่าออก เอ้ยตอนกลางคืนแล้วเหรอเนี่ยสำรวจยาวไปหน่อยนะ
เฮ้ย
คุณยายกำลังจะนอนคุณยายกำลังนอน
ไปใช่ไหมอ่ะ
คุณยายกำลังจะนอนแล้ว
ใช่ค่ะผมขอแอดทุกคนเลยนะ
ง่ายเราก็ไปนอนนี่
คุณยายกำลังจะนอนมิสตี้มิสตี้เธอรู้ได้ไงอ๋อเวลาปกตินี่นะลืมโทษ ตอนเนี้ย
ตอนนี้
เธอไปนอนแล้ว
จะมีพวกตัวเล็กออกมา แต่
แมลง
ทุกแต่ทุกคือ
กลางคืน
ฟังก่อนนะฟังก่อนเดี๋ยวพี่แปลให้ทุกคืนอาจจะมีพวกแมลงสาบออกมาอาละวาดเพราะฉะนั้น
ถ้าแก มันจะเป็น อะไร
ต้องระวังนะ แมลงสาบเหรออิว
แมลงสาบ
กับ
อิว แหวะจัง เธออยากช่วย เธอ
ค่ะ
ต้องช่วยฉันฆ่าพวกมัน
ไปฆ่าพวกเขา
พวกมันพวกมันพวกมัน และเมค
แน่ใจว่า
แล้วแน่ใจว่าแตะมาอย่าแตะมันตอนมันบินว้ายมันมาแล้ว ถึงตาฉันแล้ว
อย่าแตะมันตอนที่
ถึงตาฉันแล้วมันบอก
มันจะเลื่อน
มาแล้ว
ถึงตาฉันแล้ว
มากเลยถ้ามันบินอ่ะให้เราอยู่กับพื้นไว้ใช่ไหม
พูดได้ใช่ไหม พูดได้ใช่ไหม
พูดได้ค่ะ แต่ว่าอย่าพูดดังปวดหู
ถ้ามันบินให้เราอยู่กับพื้นใช่ไหม
ให้ถ้ามันบินให้เราวิ่งหนี
พี่เอิร์ธจอหนูหายบักแล้ว
เย้ แล้วไปจัดการไอ้พวกแมลงสาบกันทุกคน
เฮ้ยทุกคนในห้องน้ำเต็มเลย
ลุย ไปช่วยห้องน้ำแล้วไปช่วยห้องน้ำไปช่วยห้องน้ำแล้ว
หนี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 ในห้องน้ำอ่ะ ห้องแกนี่ ดีสุดแล้ว
ห้องคุณยายไปไปไป ตอนนี้มันหยุดบินยัง
ห้องคุณยายดีสุด มีแมลงสาบน้อยด้วย
ไป ไปไปไปหาห้องคุณยายไป พวกเราไปช่วยกันจัดการมัน เร็วๆทุกคน ลุมกระทืบ
ไม่กล้าพูดเกมากเลยไม่กล้าพูด
แหละ
ไม่กล้าพูด
ทุเรศจังเลยอ่ะแมงสาบ
ช่วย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 
ไปชั้นล่าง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  อ้าวหนีมันบินให้หนีมันบินให้หนีมันบินให้หนีอย่าให้มันกัดเราได้ถึงเวลาแง้มมันแง้มมัน มันบิน
ได้ไหมอ่ะมันแบบ
มันแบบอะไรลูก
แง้มแง้มแง้ม
แมงสาบมันบินแล้ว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 ทุกคนมันบินแล้วตรงห้องนี้ตรงห้องนี้มาเลย
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอเคจัดการมาแล้ว ระวังมันบินระวังมันบินอ่ะมันตกแล้วจัดการมันดิรออะไร
หนูจะตายหนูจะตายหนูจะตาย
ไปช่วยอังฟองไปช่วยอังฟอง
หนูอยู่ในห้องแกนี่อ่ะ
แล้วอุ้ยในห้อง แกนี่มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมันกระทืบเลยลอย ไปห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
จะตายแล้ว
มันบินระวังมันเลยมันบินระวังระวังระวัง มันยิ่งบินมันน่ากลัวว้าวมิสซี่บอกว่า
เอ๊ะ
จัดการมันเก่งมากเลย
ทุกคน
เฮ้ยเสียงอะไรตอนกลางคืนน่ะเร็วๆกลับห้องกลับห้องนอนกลับห้องนอน
ยัง เฮ้ยทุกคน
กลับห้องนอนแล้วกลับห้องนอน
รอดหมดเลย
เร็วๆ
ไม่ตื่นแล้วทุกคนรอดหมดเลยดีมาก
คุณนี่ตื่นแล้วไม่นะ เร็วเตรียมนอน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 
นอนยังไงนะ
เดี๋ยวรอเวลา
นอนยังไง
เร็วๆรีบนอน
นอนได้แล้ว
แกล้งหลับก่อน
คลอด
คลากคลาก ต้องแกล้งหลับแล้วต้องเล่นแกล้งหลับแล้วแหละต้องใช้แผนนี้
ที่นอนมีที่ตรงผมด้วยนะลืมบอกไปตรงผมได้
ลินมานอนค่ะมานอนตรง
ไปตรงพรมได้นะใครยังไม่มีที่นอนไปนอนตรงพรมไปตรงพรม
ลินมานี่ลินมาเต็มเตียงพ
ไปตรงพรม ไปตี่รง
แล้วกดตรงแท็กอ่ะแล้วกดตรงเท็ก
ไม่นะ
ลาก่อนคนที่ไม่นอนอ่ะ
เร็ว เร็ว
ไม่มันต้อง
โอ้ บอกไม่ฟังอ่ะ
ไอ้ลินต้อง
ต้นข้าวไปนอน
ลินต้องจุดสีเขียวพี่ อ้าวไม่นะเราจับได้ ไม่นะ ตุยเย่เหรอ
ฉันหลับ อะอะไรอ่ะ
<laughs>
ไม่มีอะไรนี่
ฉันฝันอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยอะไร
เอาเฮ้ย
ฉันฝันเหรอเนี่ย
คุณครู ไม่ใช่ดิไม่ใช่คุณครูคุณยายตาถั่วมากเลย
ใช่คุณยายต้นหัวมาเลยค่ะเย่เย่เย่ดีมากมิสซี่บอกพวกเรา
ดีมากดีมากเต้นแบบดีมาก แก พวกเราพวกมันได้
จะกับพวกเราแล้วฮ่าฮ่าฮ่าอีนกบ้าแกหยุดเถอะฉันรำคาญ
ด้านบน ยูลองไม่ไปดูอ่ะถ้าลองไม่ไปดู
อีนกบ้าถ้าฉันออกไปได้นะฉันจะกัดแกตัวแรกเลย
ทุกคน
ใช่ไหมพวกเรา โอ้ย อีนกเป็ด แกต้องตายอีนกย่างแล้วทุกคนทำนกย่างกัน
ไม่ไปด้วย
เราต้องสอนแกให้ได้และจำบทเรียนนี้ไว้อีนก เร็วพวกเรา
และอยากเรียนนี้นะคะ
เร็วทุกคนเปิดหน้าต่างสวย
รอน้องเปิด
แง้มแง้มเร็ว
ไหมว่า มันไม่ค่อยดี
มันซีเรียสนะถูกไหมล่ะ
ออก
เราฉันค้าง
โอ๊ยฉันออกไม่ได้พี่ออกไม่ได้
ทุกคนออกไม่ได้หมดผมก็ออกไม่ได้พี่เอิญ
อย่าบอกนะแกนี่จะมา
เออใครออกได้
ออกได้แล้วออกได้แล้ว
นี่ดีกว่าพี่เอิร์ธ
พี่ออกได้แล้วโอ้
โอ้ไม่
โอ้โอ้ฉันติดตรงนี้
เอาไหมนะ
ดี
ขยะ
มีแรง มีแรงดัน
ขยะ
พิราบบ้าน
ดันมันดันมันทุกคนดันมัน
ตีมันตีมัน
ดันมัน
มีแรงดัน
เออมันตกแล้วมันตกแล้วมันตกแล้ว ทำไมพี่ตกอ่ะ
ตกไปในถังขยะ
ช่วยด้วยพี่ตก
มัน
ตกถังขยะกันหมดเลย
อะไรเนี่ย
พวกเราสอบบทเรียนแล้วทำไมพวกเราตกเองเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเราตกเอง
พี่เอิร์ธ ไปใน เฮ้ย พวกเราอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในถังขยะไงตอบได้ที่ทิ้งขยะ
กันหมดน่ะอย่าบอกนะอยู่บ้านน่ะ
ลองเก็บ
ไม่นะแล้วส่วนย่าเราอะ ไม่นะเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมพวกเรามาอยู่ที่ทิ้งขยะล่ะ
เพราะว่าเราถูกส่ง ทุกคนพวกเราควรอยู่กันเป็นกลุ่มนะ นางเอกละคร
น่าจะปลอดภัยกว่า
นางเอกละคร
ทำไมอ่ะเราต้องรีบกลับบ้านนะ
ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆเราควรเก็บเลือดเอาไว้ก่อนพี่เอิร์ธ
พี่เห็นด้วยพี่เห็นด้วยทุกคนตอนนี้เนี่ยเราต้องหาทางกลับบ้านให้ได้นะ
ควรอยู่กันเป็นกลุ่ม ไม่รู้ แล้วควรอยู่กันเป็นกลุ่มหนูว่า
มีคน
ใช่อยู่กันเป็นกลุ่ม
เราเลือดเอาไว้ก่อนพี่เอิร์ธเพราะว่าผมว่ามีกัน
กุญแจกุญแจกุญแจแล้วเราต้องไปหากุญแจ
แต่พวกเราจะหามันไม่เจอ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะไอหนู เร็วเร็วทุกคนไปจับหนู
จับมัน
เร็วน้องแมวช่วยหน่อย จับมัน
จับมัน
จับมันไอ้หนู
แค่นี้เหรอ
ฉันจะกลับมันโดดขึ้นมันโดดขึ้น
โอ้นั่นแค่
แล้วเราต้องขึ้นไป
ไม่โหลดขึ้นหลังคาเราขึ้น
แล้วหาทางขึ้น
ครอบครัวของฉันเนี่ยมันเริ่มก่อนแล้วนะ
ฉันจะโดดข้ามแก
อี พวกแกมันเป็นอาหารให้ครอบครัวของฉันนะ
ย่า
เฮ้ยพวกมัน
เดี๋ยวหยุดนะอย่า โอ้ยพี่จะขึ้นมันไปหามันได้แล้ว
เฮ้ยพี่เอิร์ธนี่ไงบอกแล้วมันต้องมีอะไรแปลกๆพี่เอิร์ธ หนูไป
เฮ้ยหนูมา
เราคนที่
เตรียมกัด นี่แน่
ตีมัน
ตีมันกระทืบมันให้ตายเลย
นี่แน่นี่แน่
เร็วเร็ว
นี่ไงตรงนี้
นัดระวัง
ตาย อุ้ย
นี่แน่
หน่วยคนมาอีกแล้วลิ้นระวัง
นี่แน่กัดมัน กัดมัน
นี่แน่
ระวังเลือดร้อนนะ
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
นี่เนี่ยนี่เนี่ยงำ
ระวังมันกัด
งำ
ระวังมันจะกัดนะ
ยังห้าหน่วยเลย นี่
กินก่อน
อาหาร อาหารชั้นเลิศของแมว
กินอ่ะ
เร็วเร็วเร็วจัดการพวกมัน
ระวังระวัง
จัดการพวกมัน
ตีหนู นะ
จัดการพวกมันจัดการพวกนั้นอ๋อ อ๋อเจ็บ
หน้าจอ
กระทืบ
โอ้โหแล้วมึง
เร็วเร็วเร็วทุกคนจัดการ
ขอกินอาหารเติมพลังก่อน
อ๋อ
โอ้ยโดนโมเอเนจี
เออ
โมเอเนจี
เออ เออ
มา
เออ เอาดิ
แนวร่วมน้องหมาเฝ้าบ้านนรบฟบดำเนินคดีต่อไป
เร็วเร็วเร็วพวกเรากระทืบมันให้ตายให้หมดให้มันให้หมด
หมดแล้ว
เหลือหนึ่งตัวหมดแล้ว
อ่ะไม่นะ
พี่เอิร์ธ
พวกนายทำอะไรกับครอบครัวฉัน
พี่เอิร์ธ ทำอะไรกับครอบครัวพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธ
ฮะ
พี่เอิร์ธ ข้างนอกมีคน
หนูตั้งชื่อแก๊งได้ละ
วิ่งหนีตำรวจอยู่ ไหม
โอเค
หนูตั้งชื่อแก๊งได้แล้ว
พวกนายต้องการกุญแจใช่ไหมงั้นก็จับฉันสิเร็วทุกคนไปจับมัน
แก๊งชื่อว่านรบฟบ
ไปจับมัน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 
นี่
หยุดนะ
เนี่ยเราก็ ตั้งแล้วอ่ะ
จับจะจับได้แล้วจับได้แล้ว
ได้แล้วกระทืบกระทืบกระทืบ
นี่หยิบกุญแจหยิบกุญแจหยิบกุญแจ
อียะ
แล้วเราเอากุญแจไปนะ
กระทืบมัน
ต้องเอาไปกุญแจไปไขห้องนั้นน่ะ โอเคหยิบแล้ว
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเยี่ยม ตอนนี้พวกเราต้องไปออกไปเร็วๆทุกคนไปตรงนั้นเร็วๆไป
ไป
เร็วเร็วเร็วประตูเปิดแล้วเขตเปิดแล้วเร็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 ว นัดรีบไปกัน รู้แล้วไม่ต้องพูดนะ
มีแฮะถ้าข้างหน้าพี่รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ
ไปไป พี่รู้สึกเหมือนทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมรถจะชน
มันมีโอกาสโดนรถชนได้นะพี่
ต้องระวังนะ
ทุกคนเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
ทุกคนระวังตัว
โดนรถชนทุกคนระวังด้วย ระวังตัวดีๆอ่ะทุกคน
อ้าว แล้วทำไม
ฉากมันไม่ออกทีอ่ะ
เดี๋ยวใครเดินน่ะนะ
ใครเดินอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นใครหรืออะไรยังไงเราก็ต้องรอดไปให้ได้ทุกคนเราเจอ
ใช่ สู้
อะไรมาเยอะแล้ว
พอเราเจอทั้งนกเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชามันไม่
ทั้งหนูเจอทั้งแมงสาบจะเจอทุกอย่างแล้วเนี่ยล่าสุด
เจอทางนกแก้วด้วยทำไมหน้ามันไม่โหลดสักทีอะพี่เอิร์ธมัน
ชามัน
ไม่
ค้างไว้อยู่แล้วมันโหลดเลยอ่ะหน้ามัน
มันเป็นฉาก
ไม่โสด
ไปวิ่งมาเพื่อ
นี่ไง เราออกได้แล้ว
มาแล้ว
ระวังนะ
ล่า
อย่าบอกนะ เราต้องวิ่งสวนทางรถ
ระวัง
พวกเราอยู่ที่ไหน
บอกว่าพวกเราที่ไหน
พวกเราอยู่ที่ไหน พวกเราต้องรีบ
เคยแค่ bad ending
เคลื่อนไหวแล้วนะ
ออกจากที่นี่เริ่มออก
ออกไปเร็วๆ
เร็วเร็วเร็ว
ไป
ออกไป
เริ่มออกไปกันเร็ว
โอ้ย ติดข้างนี้เลย
รอก่อน
ไปเร็วๆทุกคน
เก็บ
ไปทุกคนไประวัง
ระวังนะ
ระวัง
ระวังรถชน
อย่าโลภเงิน
อย่าโลภอย่าโลภ
อย่าโลภ
อย่าโลภ
อย่าโลภอย่าโลภระวังรถนะ เพราะเราเป็นหมา ต้องกลับได้ ห้อง ห้อง
โอ้ผมจะไป
ว้ายเกือบโดนแล้ว ระวัง ระวังรถทุกคน
พี่เบิร์ดไปตามสูตรเนี่ย
แมวมี8ชีวิตใช่ไหมแมวมี8ชีวิตใช่ไหม
แมวมี9ชีวิตต่างหากล่ะ ระวังตัวด้วยนะทุกคน
เฮ้ยผมเฮ้ย
มองซ้ายมองขวา ระวังคนชน
ตำรวจ
ระวังชนคนนะ
ลิน พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธ
มานี่
ลินเกือบตายแล้วเมื่อกี้
มานี่ทุกคน
เฮ้ยอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดสีเขียวขอร้อง
มานี่เปล่า มานี่เข้าวงสีเขียวเร็ว
ขอกินก่อน
พวกนายต้องการอะไร
พี่เอิร์ธเมื่อกี้ลินเกือบตายแล้วโลภเกิน
จริง
อะไรเนี่ย
พวกเราต้องการอะไร พวกเราต้องการหาทางกลับบ้าน
เราต้องการ
น่ะ ต้องการแค่หาทางกลับบ้านลองกลับบ้านดูอะไรแบบนั้นฮ่าฮ่า
ทางกับ ฮ่าฮ่า
ฉันไม่คิดว่านายจะกลับบ้านได้หรอกนะ แล้วก็ไม่มีทางเลยแหละ
พวกแก ไม่
บ๊อบ
บล็อก
เทลไอ้พวกลูกหมาพวกนี้สิ
คุยกับพวกลูกหมาพวกนี้หน่อยสิ โอ้
อ๋อ นั่นอีง่ายมากเลยนะ
เอาไงถ้าไม่ให้กูกลับบ้านอ่ะอยากโดนปะอยากโดนปะ
ที่จะช่วยพวกเขาน่ะ
อยากหน้าเล็กปะถ้าไม่อยากถ้าไม่กูกลับบ้านอ่ะ
ไม่นะบ๊อบ
อยากหน้าเล็กปะ
พวกเรา
พวกเราต้อง
เกี่ยวกับเรื่องนี้ เราต้องฆ่าเขาและเราต้องฆ่าเขา
เราต้องกินมัน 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 วิ่ง
วิ่ง
วิ่งสิ รออะไร
ใครเลือดน้อยเก็บยา
อ้า มีคนโดนกระทืบตาย
เวลี่โร วิ่ง
วิ่งเร็ว
ให้ตาย เฮ้ยต้องฆ่าตายพี่เอิร์ธ
ไม่นะ อ๋อ ต้องเข้าประตูนั้น ต้องเข้าประตูนั้น ระวังรถด้วย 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 รอให้รถไปก่อน
หน่อยเนี่ย
รู้แล้ว
พี่เอิร์ธลินตายไปแล้ว
ไม่นะ ไม่นะ
หาประตูไม่เจอเป็นเหตุสังเกตได้
พี่เข้าประตูเรียบร้อย
เฮ้ยใครล้มเนี่ย ใครมาล้มอยู่ตรงนี้
พี่ช่วยอะไรไม่ได้เลย
ใครโลบะสาม
ไม่นะ
มีโลบัสหน่อย
พวกเรา
ไม่ได้โรบัสเราไม่มีโรบัส
รถ
มีเฮ้ย
Animal
โลบัสนี้มัน
ไม่พวกมันจะจับเรา
โล
มันจะจับเรา
ตำรวจจับกุมนะที่ไม่มี
ไม่นะ
ไม่นะ โอ้เดี๋ยวเนาะเอ็งใช
โอ้
ร้อน่อ่ะ
พวกนายต้องการ
จะโดนจับไป
ไม่อยากเล่นแล้วพัดลมไปคนเดียวเลยอ่ะ
จะสนุกไหม เร็วเร็ว
ใครมาตายตรงนี้
เราต้องทำอะไรสักอย่าง
มาตาย
กัดมันสิ รออะไร
นี่หนีมาทางนี้มีคน
Where are you think going?
วิ่ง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 หนีแล้ว เร็ว
ไหนไหน
ระวังด้วยระวังด้วย
วิ่ง
อ้าว
อะไรเนี่ย
ไม่นะ อ้าวแล้วแค่ล่าไปไหนล่ะ
คาเนล่า
ใครก็ได้30 Robux ชุบที
พี่อินบอกว่า
คนเขาจับไป
อ๋อ จับเธอไปเหรอ
ดูสิ อยู่ตรงนั้น
ต้องไปช่วยเธอนะ
อยู่ตรง พวกเราต้องไปช่วยเขา
เราต้องไปช่วยเธอนะต้องไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้เลย
เรากำลัง
ตายพูด
เห็นด้านล่างเห็นด้านหน้าไหม
เห็น
ถังไปหรือ
ระวังอย่าโดนวงกลมสีแดงทุกคน
อะไรนะรถ
อย่าโดนวงสีแดงแล้วต้องไปช่วยเธอให้ได้นะ
อย่าโลภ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 
อย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภก็พอนั่นไงมีคนจะโดนจับแล้วหนึ่งคนนะอย่าไปโดนนั่นสิอย่าอยู่ในวงอย่าเข้าวงรีบหนีรีบหนี
ถ้าโลภเราโดน
อย่าโลภ
เร็วรถตอนวิ่งไป
วงบีบวงบีบวงบีบ
วิ่งเร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
รอดแล้วทุกคนเรารอดแล้ว
ฮะ นั่นไง ทุกคนที่นั่น ฉันคิดว่าตรงนั้นแหละคือที่ที่พวกนั้นเอา
ถึงรอดได้ตรงนี้เนี่ย
เพื่อนเราไป
ต้องไปเอาคันนั้นตรงนั้น
เร็ว
ต้องไปด้านในกัน
ลินฝากความหวังไว้ด้วย
ฝากความหวังแล้ว
เสียงเบาๆนะ
เสียงเบาๆเงียบ
บอกรันจูด้วยว่าข้าตายแล้ว
ตอนนี้รปภหลับ
ต้นข้าวช่วยไม่ได้ขอโทษ
ขอโทษนายขอโทษนะ
รปภ
เบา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 รปภหลับอยู่
อย่าตะโกนสิ
เปิดประตู
ตอนนี้คือหนูวิ่งช้ามากอะ
ค่อยไปค่อยไปเขาให้เราย่องไง
เข้าประตูแล้วเข้าประตูแล้ว เราต้องหา
ไงคาเนล่า
เออ
พวกมันกำลังดูเราน่ะ
อีกนะ อ่า
นั่นไง
มันแย่งคันเลยนะอยู่นั่น
เร็วออกมาจากนี้ ไม่อ่ะ
แกต้อง คุณสายไปแล้วพวกเรา
เราเวลี่โลเอเนจีแล้วอ่ะ
ไม่อย่านะ พวกนายไม่
ถ้าเราตู เลย
ควรตายนะหรือฉันควร
ฉัน
และ
ไม่รู้ตัว
ฉันทำอะไร
กำลังจะนี่
Just like everyone else
เวลี่โลเอเนจีเหลือติ
โชคดีแล้วแหละ ตายแล้วก็นี่อย่างงี้ก็ดีกว่า
แกโชคดีที่แกตายพร้อมหล่อน ที่พวกเขาช่วยฉันไว้เพราะว่าเขาต้องการให้ฉันทำงานสกปรก
เร็วระวังเราไม่ช่วยเธอนะ
เยอะอะไรเจอทำงานสกปรก
เราต้องช่วยเธอให้ได้
เอ้ยหลบหลบหลบการโจมตีแล้วหลบการโจมตี
ทำไมเราช่วยเธอได้แต่ทำไมเราช่วยบักลินไม่ได้
หลบการโจมตีมันสิ กัดมันกัดยังไงมันจะฆ่าพี่แล้วหลบมันก่อนหลบแล้วค่อยกัดได้ไหม
ต้องมาอยู่ตรงนี้
กด กัดโอ๊ยเจ็บ
มากเลยเวลาเห่าอะเวลาเห่า
โอ๊ยเจ็บกัดมันไม่ได้
เย่เย่เย่
กัดมันไม่ได้เลยอะ รอกัดให้มันตายเลย
Cancel เกิดไงวะ
กัดมัน กัดมันนั่นแหละ สวย มันถอยไปแล้ว เราต้องจัดการมันนะ เฮ้ย ลาก่อน
บายบาย
bye bye จ้า เร็วไปช่วยเร็ว
บายบาย
ต้องช่วยเธอให้ได้
เรียบร้อย
มันจบแล้ว
อ้าวจบแล้วสไลเดอร์ไปแล้ว
ตายแล้ว
มีหมดพูดแล้วว่าเย่ มีหมดพูดแล้ว
ใครก็ได้ช่วยเอาฉันออกทีสิ
ทำไมเราไม่ได้อ่านว่าสไลเซอร์แต่เราอ่านว่าสไลเซอร์ที่นี่นะ
ต้องช่วยฉันออกที่นี่ที ใครก็ได้ช่วยเอาฉันออกที
แล้ว ได้ยินว่าสไลเดอร์
อย่ามา
สไลเดอร์
อีกแล้วเหรอ
อย่ามา
มาทุกคน
ไม่นะ
มาทำอะไรอยู่นอก
มันมาแล้ว ระวัง
คนต้องไปช่วย sniper
แล้วเราต้องจับนายกลับ จับพวกมันกลับนะ ไม่นะ
พี่น้องหนูอะ
ไม่นะ
เล่นอีกเหรอจะเล่นอีกไหม
ยาย
ไม่นะ ไม่นะคุณยาย
รถออนเท้า
ที่รัก
เขา
ฉันตามหาพวกเธอไปทั่วเลยนะ
เข้าที่ตุยถูก
คุณยายคะ
อา
นี่คือสัตว์เลี้ยงของคุณเหรอคะคุณยาย ใช่ค่ะสัตว์เลี้ยงฉันเอง
ใช่นี่ค่ะนี่
คุณยายเอาหนูกลับที่หนูคิดถึงบ้าน หนูคิดถึงบ้าน แล้ว
แต่ทำไมนั้นตุยเย่หมดเลยอ่ะ
เย้ unlock แล้ว โอเค
ก่อนดูก่อนยังไม่จบเนื้อเรื่องยังไม่จบ
นั้นตาย
อยากแลดอัพพาวเฮลยู
ถ้าไม่ติดตาต้องระวังทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรา
ขอบคุณที่ช่วยพวกเรานะ ผู้คน
พวกเราต้องไปแล้วครับ
ที่เขากำลังผิดกฎหมายอยู่ทำ
ไม่ต้องกังวลไปนะ
เกมอะไรต่อไหม
ไม่ต่อแล้วแบบพี่จะหมด
ส่วนนั้นก็จะตุยเย่แล้ว
เค มากที่ได้ที่เด็กๆพวกนี้ปลอดภัย พี่เอิร์ธครับพี่เอิร์ธครับ
ค่ะโปรตอน
อยากให้พี่เอิร์ธลองเล่นสลับแบทเทิลน่ะ
เดี๋ยวโปรตอนส่งรูป map มาในดิสเนาะแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยไปดูเพราะตอนนี้แบบพี่จะหมดแล้ว
ทุกคนปลอดภัยมากเลยบางเอิญ้นะ
เย
ทุกคนปลอดภัยมากเลยบางเอิญ
เคครับพี่เอิร์ธ
ใช่ปลอดภัยมากเลยพี่ ปลอดภัยมากๆเลย
ลืมกดไลค์กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
battle นะอยากให้พี่เอิร์ธเล่นมากๆ
ได้เลยค่ะ งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะ พวกเราก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ แก๊งหมาที่รอดกันได้ไม่กี่ตัวนะ ก็ไปแล้วค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย ห้องห้อง